Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน map เอ่อ Bee Swarm Simulator นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อยู่ในช่วง Bee Swarm ถามมาตอบไป นะครับผมเนาะอันนี้ก็มีไปเจอคำถามของน้องคนหนึ่งนะเขาถามว่าพี่ครับ เอส เอส เอ คืออะไรครับ <laughs> นะครับผมเนาะอันนี้ก็น้องเขาอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเอ่ออธิบายให้ฟังนะครับว่า เอส เอส เอ คืออะไรนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่อ่า amulet ก่อนแล้วกันนะครับ ในตัวเกมเนี่ยมันจะมีเครื่องรางหรือว่า amulet ที่ช่วยเพิ่มความสามารถให้เราเนาะ star amulet นะครับก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่สามารถช่วยให้เราเนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ฮะรูปดาวลอยอยู่บนหัวแบบนี้ฮะ นะครับผมหาได้ยังไงครับหาได้โดยการ บินขึ้นมาตรงนี้นะครับหรือมีความสามารถโดดขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ นะครับผมเนาะแล้วก็เข้าไปข้างในนะครับพี่ขออนุญาตเรียกเป็น Star Hall นะครับผมเนาะโอเค เริ่มแรกเลยครับเราก็จะมาเจอตัวนี้ฮะดาวแดงๆตัวนี้ฮะมันคือ Bronze Star Amulet นะครับก็คือดาวดวงแรกของเรานะครับดาวดวงแรกนะครับไม่ใช่ The Star นะนะฮะก็เป็น Bronze Star นะครับมาดูความสามารถของเขานะ Bronze Star Amulet นะครับก็เงื่อนไขที่จะได้ Bronze Star Amulet นะครับก็คือเรานะครับต้องมีผึ้งที่เป็น gifted นะครับห้าชนิดขึ้นไป นะครับห้าชนิดขึ้นไปห้าชนิดนะย้ำว่าห้าชนิดไม่ใช่ห้าตัวจะมีอยู่ในรังหรือว่าเคยมีก็ได้นะครับผมเนาะโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ Bronze Star Amulet นะครับเงื่อนไขประมาณนี้นะครับส่วนมาดูความสามารถของเขานะ Bronze Star เขาจะคูณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับที่อ่า หนึ่งจุดสองห้า capacity นะครับ หนึ่งจุดสองห้า capacity ก็คือ capacity ก็คือความจุกระเป๋านะความจุนะครับผมเนาะนะครับผมแล้วก็มีเอ่อพวก passive อื่นๆนะครับเช่นอ่าเดี๋ยวพี่ลองเอ่อยกตัวอย่างให้ดูนะก็จะมีบวก pollen นะครับตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวก white pollen นะครับ red pollen blue pollen นะครับตั้งแต่ สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ pollen from bee นะครับผม สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ instant convert นะครับก็คือแปลงทันทีนะครับแปลงด่วนแปลงทันทีนะ instant convert นะครับก็จะมี สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ convert rate นะครับอัตราการแปลงนะครับ bee ability rate นะครับแล้วก็ critical chance นะครับ critical chance ก็คือโอกาสในการติด critical นะครับผมเนาะก็มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะอันนี้สำหรับ Bronze Star Amulet นะครับผมเนาะต่อไปเรามาดูที่ Silver นะครับ Silver Star Amulet นะครับผมเนาะตัวนี้ใช้ผึ้ง gifted สิบ ชนิดขึ้นไปนะครับบวกกับเงินอีก ห้าสิบ ล้านนะครับห้าสิบ ล้าน honey ตัวนี้นะขออนุญาตเรียกเป็นเงินแล้วกันนะครับเผื่อหลุดปากนะครับก็ ความสามารถของเขาที่โดดโดดออกมาจากบอลก็คือคูณ หนึ่งจุดห้า capacity นะครับก็คือเพิ่มมาอีก ศูนย์จุด สองห้า นะครับบวก capacity มาอีก ศูนย์จุดสองห้า นะครับส่วนไอ้พวก passive ที่สุ่มนะครับก็จะได้เหมือนเดิม นะครับผมเนาะได้ไม่ไม่ไม่ใช่ได้เหมือนเดิมดิก็ลืมบอกไปนะครับในส่วนของตัวบอลเนี่ยมันจะมี passive เพิ่มมันจะมี passive ที่พี่ไล่มาเนี่ยอ่าหก เก้าชนิดเนี่ย มันจะสุ่มโผล่มาแค่สองชนิดนะแต่ว่าตัวบวก capacity ไอ้คูณ capacity เนี่ยคือได้เลยส่วนที่เหลือก็คือมันจะโผล่มาแค่สองชนิดนะครับส่วน silver เนี่ยมันจะมีโอกาสได้มาที่สามชนิดนะครับสามชนิดก็จะอาอาจจะเป็น pollen อาจจะเป็น red pollen อาจจะเป็น instant อะไรอย่างงี้นะครับก็ลองสุ่มเอาหลายๆทีแล้วกันนะเผื่อใครอยากได้เก็บ blue เยอะๆใครอยากได้เก็บ red เยอะๆก็ลองไปสุ่มส่วนต่อไปฮะต่อไปก็จะเป็นตัวเอ่อ gold นะครับ gold star amulet นะครับผมเนาะเงื่อนไขก็คือต้องมีเอ่อนี่ฮะตามนี้เลยยี่สิบชนิดผึ้ง gifted นะครับยี่สิบชนิดผึ้ง gifted นะครับบวกกับเงินอีก เอ่อสองร้อยห้าสิบล้าน honey นี่สองร้อยห้าสิบล้านนะครับเงื่อนไขก็เพิ่มมานะครับก็คือบวก capacity อีก ศูนย์จุดสองห้า นะครับคูณเออคูณเพิ่มมาอีก ศูนย์จุดสองห้า นะครับเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับผมแล้วก็อ่า passive passive ที่มีโอกาสโผล่มาในอ่า golden นะครับก็จะมีสี่ชนิดนะครับสี่ชนิดนะครับตัวนี้ยังไม่มี passive นะยังไม่เขาเรียกยังไม่มี passive เพิ่มความสามารถแต่ยังไม่มี passive นะครับผมเนาะ โอเคต่อไปเป็น diamond นะครับ diamond star amulet นะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้เริ่มดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือเอ่อใช้ผึ้ง gifted นะครับสามสิบชนิด นะครับแล้วก็บวกเงินอีก เอ่อ หนึ่งพัน ล้าน honey นะครับ หนึ่งพัน ล้าน honey นะฮะแล้วก็บวกกระเป๋าเป็นเอ่อคูณกระเป๋าเป็นคูณสองนะครับผมแล้วก็ความสามารถนะครับเพิ่มมาเป็นห้าชนิดนะครับห้าชนิดที่จะสามารถ เอ่อนั่นได้ห้าชนิดยังไงอะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ฮะเห็นป่ะที่มันขึ้นเรียงรายตามที่พี่ชี้อยู่เนี่ยนะครับเป็นชนิดของความสามารถนะครับนอกเหนือจากตัว capacity นะนอกเหนือจาก capacity นะครับผมเนาะโอเค ก็ ตัวนี้อ่ะโอเคลืมบอกไปนะครับในพอมาถึงตัว Diamond Star Amulet แล้วนะครับมันจะไม่มีแค่ความสามารถแค่นั้นฮะแต่ว่ามันจะมี Passive เพิ่มมานะครับ Passive ที่เอ่อเราต้อง อะไรอะที่ผู้เล่นหลายคนต้องการนะครับ Passive ก็คือเพิ่ม อ่ายังไงดีครับมันจะเป็นความสามารถแฝงนะครับความสามารถแฝงในดาวนี้นะครับส่วนไอในส่วนของ Diamond เนี่ยมันก็จะมีสองชนิดนะครับก็คือ Guiding Star กับ Star Shower นะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะถ้าใครอยากรู้รายละเอียดยิบย่อยแยกเป็น แต่ละ passive อะไรก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้อีกทีแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคต่อไปนะเป็นตัวของ Supreme Star Amulet นะครับที่เราพูดถึงกันนะครับที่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 มาของคลิปนี้นะครับตัว Supreme Star Amulet เนี่ย Supreme Star Amulet เนี่ยครับก็คือเงื่อนไขต้องมีผึ้ง gifted สี่สิบ ชนิดเนี่ยครับสี่สิบชนิดก็คือไม่ซ้ำกันเลยนะ ใช่ไหมสี่สิบชนิดก็คือชนิดอะเออเรียกเป็นชนิดนะครับแล้วก็บวกเงินอีก หนึ่งหมื่น ล้าน honey นะครับ หนึ่งหมื่น ล้าน honey ก็จะสามารถเป็นผู้ครอบครอง Supreme Star Amulet นี้ได้นะครับผมเนาะแล้วก็ความสามารถของเขาก็จะมีคูณ สองจุดห้า capacity นะครับคูณ สองจุดห้า กระเป๋านะเนี่ยกระเป๋ากระเป๋าเนี่ยก็จะเยอะๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ความสามารถที่โผล่มานะครับก็คือเป็นห้า ห้าความสามารถนะครับห้าความสามารถนะครับแต่ว่า Supreme Star Amulet เนี่ยมันจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวแอบโกงนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีตัว passive เพิ่มมาด้วย นะครับ passive passive ของเอ่อ Supreme นะครับสามารถ เขาเรียกอะไรอ่ะสามารถออกมาคู่กันได้เขาเรียกว่า passive คู่ใช่ไหม passive คู่อันนี้ก็มันก็จะมันก็จะมีในส่วนของคู่ที่ดีและคู่ที่ไม่ดีคู่ไหนที่รังไหนเขาใช้กันอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวขอไม่พูดแล้วกันขอพูดเป็น Star Amulet อย่างไรแล้วก็ใครใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มานะครับผมเนาะเดี๋ยวจะทำให้นะครับพี่ไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับ Supreme Star Amulet นะครับอ่ะลืมบอกเรื่อง passive ไปเนาะ passive ของเอ่อ Supreme Star Amulet นะครับเขาก็จะมีทั้งหมดอีกเพิ่มมาอีกเท่าไหร่อ่ะ สี่ตัวนะครับนอกเหนือจากตัว Guiding กับ Star Shower นะครับผมเนาะนั่นก็คือ Pop Star นะครับ Pop Star นะครับก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับเป็นดาวรูปร่างแบบนี้ นะครับผมเนาะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะแล้วก็เพิ่มมาอีกอย่างนึงก็คือเป็น Gummy Star นะครับรูปร่างแบบนี้นะครับความสามารถก็ไปดูไปดูในในลิงก์ก็ได้ครับเดี๋ยวพี่วางลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็ Scorching Star นะครับแล้วก็ Star Saw นะครับก็รูปร่างประมาณนี้เลยตามตามตามที่พี่ขึ้นรูปไว้ให้นะครับส่วน รายละเอียดนะครับจะใครอยากรู้ว่าแต่ละตัวเป็น passive ยังไงนะครับเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือว่าถ้าใครอยากให้พี่อธิบายเป็นแบบเป็นคลิปเป็นรายละเอียดนะครับก็คอมเมนต์มานะครับผมเนาะโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะไขข้อข้องใจให้กับน้องคนนี้ได้นะครับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมเนาะโอเคบ๊ายบาย